สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผม ล่าสุดนะครับได้มีแฟนบอลนะครับของฟรังกิ้งเดยองนะครับออกมาเรียกร้องให้เดยองเนี่ยอยู่กับบาร์เซโลนาต่อนะครับผม ก็มีดราม่าสุดๆนะครับสำหรับฟรังกิ้งเดยองเมื่อ 2 วันก่อนนี้ก็มีแฟนบอลนะครับไปดักรอแล้วก็ด่าตอนที่เดยองนี่ขับรถผ่านมานะครับผม แต่ว่าล่าสุดนะครับวันนี้เนี่ยก็ได้มีแฟนบอลจำนวนหนึ่งนะครับได้ออกมาเรียกร้องให้เดยองเนี่ยอยู่กับบาร์เซโลนาต่อนะครับผม เดยองครับอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับเพราะว่าสโมสรนั้นกำลังบีบเขาอย่างหนักเลยและจะไม่ยอมจ่ายเงินจำนวน 17 ล้านยูโรที่ติดเขาไว้อีกด้วย เดยองครับยังไม่อยากจากสโมสรบาร์เซโลนาเพราะว่าเรื่องเงินนั่นเองนะครับผม แล้วก็หากได้ย้ายทีมนะครับก็ต้องเน้นทีมที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับตอนนี้นะครับเดยองกำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับสโมสรเชลซีนั่นเองนะครับบาร์เซโลนาครับตอนนี้ก็ไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะใหม่ได้นะครับผมโดยนักเตะที่ดึงเข้ามาสู่ทีมนะครับไม่ถึง 5 คนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นฟรังค์คริสตี้อันเดสคริสเตียนเซนโรเบิร์ตวันดอสกี้โชคุนเดแล้วก็ราฟินดานะครับ มีข่าวลือนะครับหากว่าบาร์เซโลนาเนี่ยไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะใหม่ได้อันเดสคริสเตียนเซนแล้วก็ฟรังค์คริสตี้นี่ก็พร้อมพิจารณายกเลิกสัญญาเลยทันทีเดยองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีหลายสื่อรายงานว่าโอกาสที่เดยองนะครับจะย้ายไปอยู่ที่ Man U เนี่ยยอมรับว่าน้อยมากๆแต่โอกาสที่เขาจะย้ายไปเชลซีนั้นมีมากกว่านะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะครับในวงการฟุตบอลก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย